สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ข้าวกำลังออกฮวงมาฝากมาต้อนจ้า หลังจากฝนตกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมอยู่เด้อค่ะ หม่องงามกะงามแบบนี้ล่ะ หม่องบ่งามกะน้ำท่วมบ่ขึ้นจ้ะ นี่น้ำเริ่มท่วมแล้ว งามเป็นลางหม่องเด้อค่ะ หม่องนี้กะหญ้าแซมแน่ น้ำเริ่มขึ้นแน่ ถ้าบ่เซาตกนี่ รับรองค่ะ ท่วมคักๆ จ้ะ ได้ยินว่าพายุบัวลอยเข้า กะประมาณนี้ค่ะ ท่งไฮ่ท่งนาค่ะ หม่องใดเริ่มออกรวง กะสิงามแน่จักหน่อยค่ะ อันนี้ก็บ่ขึ้นเลยจ้ะค่ะ น้ำมาน้ำท่วม เดี๋ยวเบิ่งโลดจ้ะ หม่องขึ้นแน่ หม่องบ่ขึ้นแน่จ้ะ หม่องงามกะงามงามค่ะ หม่องบ่ได้กินกะคือสิบ่ได้กิน น้ำมันมาหล้าแหมพี่น้องจ๋า คือกันบ่ค่ะ ฝนกะตกค่ะ เอาภาพบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่ต้อนน้อง คลิปนี้เป็นตัวเลขหวยซองเลขลับๆ จากเลขลับๆ สนามบิน เพิ่นได้ส่งตัวเลขเนาะค่ะ หวยซองเลขลับมาฝากพี่ต้อนน้อง ย้ำเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หวยซองเลขลับนี่ บางงวดเพิ่นก็ได้ให้มา บางงวดเพิ่นก็บ่ได้ให้มาเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นอาจจะบ่ได้ไปหากันแหมค่ะ เพราะว่าอยู่คนละที่เพิ่นว่า แต่ว่างวดนี้เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาค่ะ กะสิทวนทั้งเลขลับๆ สนามบิน แล้วกะหวยซองเลขลับ ให้พี่น้องเบิ่งพร้อมเนาะค่ะ กะย้ำเด้อค่ะ สำหรับเลขลับๆ สนามบินงวดว่างหันเพิ่นให้ 8558 บนออกล่างพี่น้องจ๋า แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นกะปังคือเก่า จับตาที่เลขวิ่งก็ได้จ้ะ คลิปนี้ก็เลยทั้งรวมทั้งหวยซองเลขลับๆ สนามบิน แล้วก็เลขลับสนามบิน มาให้พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังเลยค่ะ เพราะมันจ่อมื้อจ่อเว็นแล้ว มื้อนี้วันที่ 30 กันยาจ้ะ มื้ออื่นมื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวยแล้วเด้อค่ะ ฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็อย่าลืมเนาะค่ะ เม้นใต้คลิปเนาะค่ะ มาแบ่งปันกันนำแน่จ้า ฝากพี่ต้อนน้องได้เนาะค่ะ สำหรับชมรมคนรักตัวเลขค่ะ ในช่องก็แบ่งปันกันไป แนวทางเท่านั้นจ้ะ บ่มีไผฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใด ทุกคลิปทุกวิดีโอ สาวบ้านนาก็ยังย้ำเหมือนเดิม แนวทาง มักอาจารย์ใด มักความฝันใด จัดได้จ้า คันดวงสมพงษ์กันจังใดก็ถืกพี่น้องจ้า ค่ะ เอ้า บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ ไปเบิ่งว่าเลขลับๆ สนามบินเพิ่นส่งเลขตัวใดสำหรับหวยซองเลขลับๆ มาฝากพี่ต้อนน้อง ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า ค่ะ นี่เพิ่นว่าสาวบ้านนาจัดเลยหวยซองว่าซั่น หวยซองเด้อครับ จัดเลยครับ งวดนี้ว่าซั่น ตามนี้เลยจ้ะ เพิ่นส่งมาให้ ตัวหนังสือก็บ่ค่อยชัดแน่ค่ะ เพราะว่ามันลางๆ เนาะ 1 ตุลา 68 อันนี้หวยซองเด้อจ้ะ วิ่งบนไปที่ 9 กับ 3 97 93 73 สามตัว 497 และ 493 จ้ะ วิ่งล่าง 3 กับ 4 เด้อค่ะ จับคู่ให้ 34 38 แล้วก็ 14 จ้า โอ้ พี่น้อง บัก 14 นี่สาวบ้านนามามักแท้น้อค่ะ ทะเบียนรถจ้ะ แต่บ่ฝันหยังเด้อค่ะ ตามอยู่คู่งวดเอาโลด งวดว่าหันมันออก 46 งวดนี้มันสิบ่ออก 14 บ่ เอา นี่ก็แนวทางจ้ะ อันนี้หวยซองเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้ะ เขียนไว้ให้พี่น้องแล้วล่ะจ้ะ อันนี้เป็นหวยซองเลขลับเนาะค่ะ จากเลขลับสนามบิน ฝากพี่ต้อนน้อง คนละอย่างเด้อจ้ะ หวยซองเลขลับนี่ของเพื่อนเพิ่นสายเดียวกันนั่นล่ะ เพิ่นกะสิให้แน่เป็นบางงวด บางงวดเพิ่นกะบ่ได้ให้เด้อจ้ะ งวดบางหันกะบ่ได้ลง แต่ว่างวดนี้เพิ่นกะให้มาแล้วจ้ะ วิ่งเนาะค่ะ 9 กับ 3 เด้อ เฉพาะบน 497 493 97 93 73 พี่น้อง 93 นี่งามอยู่เด้จ้ะ มักกะจัดได้เลยจ้ะ ค่ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ วิ่งไปที่ 3 กับ 4 34 38 14 สาวบ้านนามัก 14 อันนี้หวยซองเด้อค่ะ แต่ว่าสำหรับเลขลับๆ สนามบิน เดี๋ยวสิทวนให้ฟังอีก นี่ค่ะ เลขลับๆ สนามบินเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลา 68 บนวิ่งไปที่ 1 กับ 2 15 16 25 26 415 516 และ 425 ตัวกันคือ 18 และ 28 ค่ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ 7 กับ 0 เด้อ วิ่ง 79 70 69 50 มันชนกันที่ 79 เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้บน 79 97 นี่หวยซองเพิ่นให้บน แต่ว่าทางเลขลับสนามบินเพิ่นให้ล่าง นี่ค่ะ ชนกัน 79 97 ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง 14 เพิ่นให้ 1 เนาะกับ 2 เพิ่นให้ 14 ล่าง 415 บ่แน่เด้จ้ะ ตัดหน้าตัดหลังเล่นค่ะ สำหรับเลขลับสนามบิน แต่ว่าทวนให้จ้ะ งวดว่างหันเนาะ เลขลับสนามบิน นี่ไหมคะ เพิ่นให้ 85 58 บนออกล่าง แต่เขาไป 4 เนาะ ให้ 42 ออก 46 ค่ะ คือล่างกะหลุด แต่ว่าบนนี่เขาแค่เลขวิ่งแล้วก็จับ 85 ให้บนออกล่าง ประมาณนี้จ้ะ อันนี้งวดเก่าเด้อค่ะ เอา เดี๋ยวสิเปรียบเทียบทั้งหวยซอง เลขลับๆ แล้วก็เลขลับๆ สนามบินค่ะ เปรียบเทียบกันเบิ่งงวดวันนี้ 1 ตุลา อันนี้หวยซองเด้อ ฝั่งนี้หวยซองจ้า ฝั่งนี้เป็นสูตรเลขลับๆ สนามบินเป็นของเพิ่นจ้ะ นำมาฝากพี่ต้อนน้องสำหรับผู้มักเท่านั้นเด้อค่ะ ผู้บ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้เนาะจ้ะ ก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อค่ะ นำมาเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น มักศิษย์ใด มักอาจารย์ใด จัดได้จ้ะ ก็หาเบิ่งเลขดับแม่นๆ มาตัดออกก็ได้จ้ะ ซื้อบนซื้อล่างแยก ก็สิประหยัดต้นทุนได้หลายค่ะ บ่ต้องซื้อหลายใหญ่ไปเด้อ เอฟซีจ้า คันว่าดวงดีซื้อจั่งใดก็ถืกดอกจ้า เอาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กิ่งๆ เปิดค่าการมองเห็นคลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง